สวัสดีค่ะ มาพบกับ MBKCONNECT กับข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของธุรกิจในเครือ เอ็ม บี เค นะคะ เอ็ม บี เค ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด เป็นหนึ่งในพันธกิจหลัก โดยทาง เอ็ม บี เค Center ได้เข้าร่วมกับโครงการ อากาศสะอาดเขตปทุมวัน มีการจัดกิจกรรมเช่นการปลูกต้นไม้ การทำบิ๊กคลีนนิ่ง การตรวจควันดำรถ เพื่อลดมลพิษทางอากาศ และฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในถนนย่านเขตปทุมวัน รวมถึงการรณรงค์ให้พนักงานและผู้ใช้บริการในศูนย์การค้า เห็นความสำคัญของการแยกขยะ และลดปริมาณขยะ รวมถึงการแยกทิ้งขยะให้ถูกต้อง ทางเขตปทุมวันก็ได้มอบโล่เกียรติคุณ ผู้ประกอบการต้นแบบในการลดมลพิษทางอากาศ พื้นที่เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครระดับดีเด่น ให้กับทางศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ก็ต้องขอขอบคุณในความร่วมแรงร่วมใจของพนักงาน ผู้ประกอบการร้านค้า และลูกค้าทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมรางวัลนี้กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ MBKCONNECT หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ